สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปหาไข่ใบใหม่กันนั่นเองนะหรือว่าไข่สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับมันก็จะมีอยู่2ฟองนะครับผมที่เราจะไปหากันนั่นเองนะก็จะมีไข่ฟูฟ่องกับไข่นุ่มนิ่มนั่นเองนะทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือไข่นุ่มนิ่มนะแล้วก็อันนี้เป็นไข่ฟูฟ่องนั่นเองนะแต่ว่าที่มีรอยร้าวเนี่ยเพราะว่าผมเอาไปฟักมานั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาไข่กันเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มจากไข่ฟูฟ่องก่อนเลยนะครับถ้างั้นก็ไปกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาที่ไบโอมของเชื้อราก่อนเลยนะครับทุกคนพอเราเจอไบโอมเชื้อราแล้วเนี่ยให้เราทำการบุกทะลวงเข้าไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังจะบุกทะลวงเข้าไปนะครับ เจ้าพวกนี้ มีกันเยอะจริงๆนี่ช็อตไปเลย ช็อตไปให้หมด จืดๆโอเคทีนี้เราก็ ต้องไปข้างในของไบโอมเชื้อราในที่ที่นั้นนะครับ นี่เลยผมก็จะแบบเดินทะลวงเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมเคยมาแล้วนะทุกคนมันก็เลยเปิดแมปไปแล้วนะ มา นี่เลยช็อตให้หมด ช็อตให้หมดเลย มีใครอีกมีใครอีกมา ดาน่านเข้ามา โอเคเรียบร้อยทุกคนทีนี้เนี่ยในทุกๆที่นะครับของไบโอมเชื้อราเนี่ยมันจะมีแบบจุดตรงกลางอยู่นะแล้วมันก็จะมีหีบอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปดูเลยนะทุกคนชึบแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะมีไข่ฟูฟ่องอยู่นั่นเองนะทุกคนประมาณนั้นเลยนะครับ ไข่ฟูฟ่องนะครับรายละเอียดเขียนไว้ว่าไข่ลึกลับที่ปกคลุมไปด้วยราที่ดูเหมือนจะมีปฏิกิริยากับคุณ มีวิธีฟักไหมนะประมาณนี้นะทุกคนเราก็เก็บมาเลยนะครับวิธีการหาไข่ฟูฟ่องก็มีประมาณนี้นะครับให้เราไปที่ไบโอมของเชื้อราแล้วก็ให้เรามาที่จุดตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีหีบอยู่ให้เราลองเปิดหีบดูนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ไข่ฟูฟ่องนั่นเอง ผมได้ไปอีกประมาณ 2-3 ที่นะของไบโอมเชื้อรานะครับมันก็จะมีจุดตรงกลางนะครับแบบนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ยจุดตรงกลางประมาณนี้มันก็จะมีหีบนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้ไข่มานั่นแหละทุกคนนี่ได้มา2ฟองอันนี้ก็เป็นฟองที่3แล้ว ประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคต่อมานะครับที่เราจะหากันต่อนั่นก็คือไข่นุ่มนิ่มนั่นเองนะครับผมไปหายังไงไปดูกันเลยครับผม เอาละครับทุกคนวิธีการหาไข่ฟองต่อไปนะครับนั่นก็คือเป็นไข่นุ่มนิ่มนั่นเองนะทุกคนวิธีการหาก็คืออยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะครับนั่นก็คือเป็นอะมีบามหึมานั่นเองนะครับก็คือเจ้าลูกพี่ตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเจอเนี่ยให้ทำการฆ่าทันทีนะทุกคน พอฆ่าอะมีบามหึมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะ drop ไข่นุ่มนิ่มมาให้เรานั่นเองนะครับทุกคน นี่คือวิธีเดียวเลยนะที่ผมรู้ในตอนนี้นะครับ <laughs> นอกนั้นคือยังไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีหาอย่างอื่นไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแค่วิธีนี้วิธีเดียวเลยนะครับก็คือหาจากอะมีบามหึมาเท่านั้นเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับบ้านมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไข่นะครับที่ผมได้มานะครับมาฟักเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเรากระเทาะออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้สีอะไรบ้างแล้วก็สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยเขามี skill อะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับถ้างั้นก็ตัดไปตอนที่ฟักเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ไข่ก็ฟักเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะ เก็บไว้นี่เลย ก็อีกหนึ่งฟอง ชึบเรียบร้อย คือถ้าเกิดว่าตามความคิดของผมนะคือไข่ของน้องผีเสื้อกลางคืนเนี่ยไข่ฟูฟ่องเนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่าไข่นุ่มนิ่มนะครับเพราะว่าผมหามาได้แค่ฟองเดียวเองนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดไข่กันเลยแล้วกันนะครับเปิดรัวๆไปเลยนะ1 2 3แล้วก็อันสุดท้าย4เรียบร้อยทุกคน หมี น้ำตัวตุ้ยนะครับผมโอ้โหชื่อน่ารักมาก โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเอาของเก็บก่อนเอาเรียงๆก่อน โอเคตัวทุยตัวแรก <laughs> ตัวแรกก็ได้เป็นสีประมาณนี้นะครับสีออกแบบ เทาๆนิดนึงนะจะลองใส่ดูนะครับอันนี้ที่ผมได้มาตัวแรกสุดเลยที่ผมใช้อยู่เป็นตัวสีขาวนะครับ มาดู skill กันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ คือ skill เนี่ยจะคล้ายๆกับน้องเอาลักเลยนะทุกคนน้องนกของเราอะแต่ว่าจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะครับเช่นหลบหนีว่องไวนะครับระยะเวลาติดกับดักแล้วก็ติด stun เนี่ยลดลงนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับ น้องฟีโรมอสนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวสีเหลืองบ้าง สวยเลยเนี่ยตัวสีเหลืองเหลืองอ่อยเลย ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบ damage กายภาพระยะประชิดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ระยะการติดกับดักอะไรแบบนี้ โอเคออกมา และตัวสุดท้ายนะครับที่เราได้มา ชึบ ตรงนี้ skill ดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับก็คือเหมือนน้องเอาลักเลยคือจะมีผลคูณ3ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนก็จะมีพวกแบบโอกาสติด cri อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าที่แตกต่างจากน้องเอาลักนะครับก็คือเป็นในส่วนของรายละเอียดของน้องฟีโรมอนนั่นเองนะรายละเอียดเนี่ยก็คือน้องฟีโรมอนเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้นะครับก็คือเป็น buff ให้กับเจ้าของนั่นเองนะ damage กายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 9.3 นะเป็น damage ระยะไกลนะครับมีโอกาสหลบหลีกอีก 5% นั่นเองนะตรงนี้จะอยู่ที่เลเวล1นั่นเองนะทุกคนรายละเอียดของน้องเนี่ยจะเขียนไว้ว่าคู่หูที่เป็นมิตรจากถิ่นขึ้นลา ปีกมันวาวของมันไม่เหมาะกับการต่อสู้แต่จะช่วยสนับสนุนคุณจากระยะที่ปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับน้องฟีโรมอนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่บ้างนะครับตัวนี้ผมเพิ่งเคยได้เลยนะทุกคน นั่นก็คือชื่อว่าหมีน้ำตัวตุ้ยนั่นเองนะทุกคนน่ารักมากเลย damage ระยะประชิด 11 ถึง 13 โอกาสบวก 15% ที่ได้รับ mana เมื่อโจมตีโดนนะครับก็คือเหมือนกับ โจมตีไปปุ๊บใช่ไหมแล้วเหมือนกับ mana เด้งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองมาใส่ดูนะครับ หน้าตาเป็นไงอ่ะ อ๋อนี่ไงโหน่ารักมากดูดิ หมีน้ำหมีน้ำทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะแต่เรามาดูรายละเอียดของน้องสักนิดหนึ่งนะ หญ้าตัวโตของหมีน้ำ ชอบงีบหลับอยู่ในตะกอนเบาบางของทางข้ามผ่านการเติบโตในสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายทำให้มันสามารถป้องกันตัวเองได้ดีนะครับคือถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเห็นหมีน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบเล็กๆนะทุกคนเป็นตัวเล็กๆแต่ว่าแบบมันจะแบบ ตัวมันจะแบบมีหลายๆขาประมาณนั้นนะครับแต่ผมแบบแปะรูปให้ดูแล้วกันนะ โอเคมาแต่เรามาดูรายละเอียดของ skill น้องบ้างนะครับ รายละเอียดน้องเนี่ยเหมือนหมาเลยนะเอาบอกตรงก็จะมีพวกข่มขวัญ damage ใส่ศัตรูอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีปล่อยโซ่ล่ามนะครับมีโอกาส 7% ที่จะสร้าง damage 3 เท่าเมื่อโจมตีโดนนั่นเองแต่ไม่ใช่ damage เรานะเป็น damage ของน้องนะครับผมประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ skill นะครับคล้ายๆกับ skill หมาเหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ รายละเอียดของ ตัวน้องนั่นเองนะก็คือมีโอกาส 15% ที่จะได้รับ mana เมื่อโจมตีโดนอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็น่ารักด้วยนะเนี่ย นี่กระโดดได้ด้วยดึงๆนี่ แต่เรามาดู เจ้านี่บ้างนะเจ้าพีโรมอนนะครับ เวลากดแล้วเป็นไง นี่หมุนติ้วๆเลยเป็นไง น่ารักจัดๆนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหาไข่ทั้ง2ฟองเนาะทั้งไข่ฟูฟ่องแล้วก็ไข่นุ่มนิ่มนะครับแล้วก็ ability พื้นฐานของน้องเนี่ยก็จะเป็นเท่าที่อ่านไปเลยนะก็คืออย่างฟิโลมอสเนี่ยจะโดดเด่นด้าน damage กายภาพระยะไกล แล้วก็มีโอกาสหลบหลีก 5% นะครับผม ส่วนหมีน้ำตัวตุ้ยเนี่ยก็จะมี damage ระยะประชิดแล้วก็โอกาส 15% ที่จะได้รับ mana นะครับเมื่อโจมตีโดนประมาณนั้นนะทุกคนโอเคทุกคนยังไงก็ไปตามหาน้องกันให้ครบนะครับผมแล้วก็น้องมีหลายสีด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่าไข่นุ่มนิ่มนะหายากมากนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับผมขอให้ได้กันมานะของผมก็ได้มาแค่ตัวเดียวเองนะทุกคนแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับนี่โอเคทุกคนสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีมานี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ